กีฬาเที่ยงนี้นะครับไปเริ่มต้นกันที่ความยอดเยี่ยมของรัชนกอินทนนท์นะครับทำผลงานดีต่อเนื่องนะครับล่าสุดนี้เธอเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วนะครับของรายการแบดมินตันที่เยอรมนีครับ การแข่งขันแบดมินตันระดับกลางปีโกนะครับรายการบิตเบอร์เกอร์แบดมินตันโอเพ่น 2015 ที่ประเทศเยอรมนีนะครับในประเภทหญิงเดี่ยวรอบก่อนรองชนะเลิศรัชนกอินทนนท์มือวางอันดับ 2 ของรายการและก็เป็นมือ 5 ของโลกอาศัยการเล่นที่แน่นอนกว่านะครับก่อนจะเป็นฝ่ายชนะมาเรียเฟเป้กูกุสมัสตูตี้นะครับมือ 27 ของโลกจากอินโดไป 2 เกมรวดนะครับ คะแนน 21-13 21-18 นะครับเข้ารอบรองชนะเลิศไปเจอกับอานาเนะยามากุจินะครับมือวางอันดับ 4 จากญี่ปุ่นต่อไป มีลุ้นแชมป์รายการนี้ด้วยนะครับสำหรับรัชนกอินทนนท์ ส่วนอีกคู่นะครับบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์นะครับมืออันดับ 7 และก็มือ 17 ของโลกชนะ โนโซมิโอกุฮาร่ามือวางอันดับ 3 จากญี่ปุ่นไป 2-1 เกมนะครับ 17-21 21-10 แล้วก็ 21-19 ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปเจอกับเคที่กิลเมอร์นะครับมือ 22 ของโลกจากสกอตแลนด์ต่อไป ส่วนประเภทหญิงคู่นะครับรอบก่อนรองชนะเลิศจงคงพันธ์กิติธารากูลนะครับกับระวินดาประจงใจชนะคู่จากเนเธอร์แลนด์ไป 2-0 เกม 21-15 แล้วก็ 23-21 นะครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปเจอคู่จากจีนครับ